มีหน้าที่ในเรื่องการฟื้นฟูจิตใจ นะจะเข้ามาช่วยเหลืออย่างไร อันนี้เป็น
ถามอะไรไหมครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงของสังคมเรานะครับ ที่ เด็ก จะเป็นผู้ถูกกระทำอยู่เสมอ แล้วก็หลายๆคดีที่ อาจจะไม่ได้มาได้ยินได้ฟังคุณแม่ ซึ่งก็ถือว่าประเสริฐที่สุดที่จะสู้เพื่อลูกสาวเนี่ยนะครับ ถึงขนาดตกงานก็ยอม ก็ถือว่าเป็นคดีที่สำคัญ แล้วก็เป็นคดีที่ ทำให้สังคมให้ส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบต้องเข้ามาดูว่าจะเป็น พันธกิจ ไม่ว่าจะเป็น รัฐบาล หรือเป็นหน่วยงานระดับกระทรวงระดับกรมที่มีหน้าที่ ผมคิดว่ากฎหมายมีอยู่แล้ว ออกข่าวนี้ไปถ้าท่านช่วย ประสาน ประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ไป ผมเชื่อว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องแสดงตนออกมา ไม่ใช่ศูนย์ประชาบดีแล้วส่งเด็กเข้าไปอยู่ กับไม่ใช่อยู่ด้วยไม่ได้นะมีคนเดียวนะจะไปส่งภาษาอะไรกัน อยู่ในนั้นภัยของพยานความปลอดภัยของผู้ถูกกระทำเนี่ยยังไม่ได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่อย่างนี้โดยตรง เราดูว่า
ช่วยเหลือในเบื้องต้นอะไรอย่างไรบ้าง
ก็พอดีกับว่ามีญาติอยู่ที่กรุงเทพเราก็ให้มาอยู่ที่นี่ชั่วคราวก่อนเพื่อจะดูว่า ปัญหาหลักก็คือว่า จะให้เรียนต่อยังไง จะกลับไปอยู่ที่นั่นยังไง นี่เขาออกหนังสือรับรองมาให้แล้วสถาบันก็ยังไม่รู้ว่า จะให้มาเรียนที่ไหนแล้วก็คุณแม่ซึ่งไม่มีงานทำเนี่ย จะมีเงินเรียนไหมจะเรียนฟรีใช่ไหมเรียนที่กรุงเทพจะต่อได้ไหมนี่ก็ต้องเนี่ยวันนี้เราเพิ่งรับเรื่องวันนี้ก็จะต้อง นะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญสภาพแวดล้อมการบำรุงการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนอกจากแม่เขาแล้วเขาคงอยากจะอยู่กับแม่เขาแม่เขาตกงานเราจะช่วยเขายังไงมันมีประเด็นต่อเนื่องเยอะแยะมาก ให้ผ่านภัยร้ายนี้ไปให้ได้ครับให้ก้าวข้ามมัน
แต่3 ขวบ
ไม่ใช่10 ขวบ
10 ขวบอ๋อก็คือ
แต่เขาตอน 3 ขวบนี่พ่อกับแม่แยกกัน
อ๋อ
แล้วอยู่กับคุณตาคุณยาย
ระยะเวลาอาชีพอะไรอะคะ
จำเลย แล้วก็ตัวจำเลยตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ตัวผู้ต้องหาเนี่ย เห็นบอก ไปทำงานต่างประเทศด้วย คือ6 เดือนจะกลับมาครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนครับ อยู่ในระหว่างครับ
อ๋อยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนรวบรวมสำนวนส่ง
อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนครับ อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน
คือตัวผู้ต้องหาถูกพนักงานสอบสวนนำแล้วก็ ตอนแรกศาลชั้นต้นไม่ได้ให้ประกัน แต่
ษณะใกล้เคียงกันนี้ของทางสภาทนายความมีอีกกี่คดี หรือว่าเคยให้การช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วอะ พอจะมีข้อมูลไหม
คดีนะครับเพราะว่า มี ในหลาย ๆ กรณีนะครับเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเป็นคดีอาญาคดีที่เกี่ยวกับเด็กนี่มีตั้งแต่เรื่องคดี ซึ่งปัจจุบันสภาทนายความมีทนายความอาสาที่เราอบรมนะครับ ในชั้นที่ในกรณีที่เป็นคดีที่เด็กถูกกล่าวหานะครับ มีทนายความอาสาทั้งหมดประมาณ 3,000 คนทั่วประเทศ ที่จะช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิเด็กในการเตรียมตัวต่อสู้คดีนะครับ